สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชื่อแหม่มนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงผู้หญิงเนาะก็คือปกตินะคะแหม่มเป็นคนที่ทำการบ้านกับแฟนเนี่ยค่อนข้างที่จะ หนักหน่วงพอสมควรนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ค่อยแบบฟินไม่ค่อยเสียวเหมือนเมื่อก่อนเนาะแล้วแบบบางทีเราเดินเดินไปเนาะมันก็จะมีอาการแบบจิ๋มตดอย่างเงี้ยค่ะ ตกขาวเยอะขึ้น แล้วก็งงเหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรเงี้ยค่ะ บางทีแบบนั่งนั่งเข้าห้องน้ำอยู่ก็มีอาการแบบเอ๊ะใครมาปิ้งปลาหมึกแถวนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเออมันกลิ่นมันโชยขึ้นมาเงี้ยซึ่งมันไม่โอเคถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าแฟนเราแอบไปมีเมียน้อยเนี่ยไม่ต้องโทษใครนะคะ โทษตัวเองที่ไม่ดูแลตัวเองเนาะโอเค ก็คือแหม่มเนี่ยก็เลยได้ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับช่องคลอดแล้วก็หน้าอกโดยเฉพาะนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Balance Y เนาะอ่าตัวนี้นะคะเขาจะเป็นอ่ากล่องสีชมพูเนาะด้านในนะคะจะเป็นแคปซูลแบบนี้เลยนะคะ เราทานแค่วันละเม็ดนะคะก่อนนอนจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงเนาะเกี่ยวกับช่องคลอดแล้วก็หน้าอกนะคะ มันจะฟิตกระชับแล้วก็หน้าอกเนี่ยเต่งตึงแล้วก็ฟูมากขึ้นนะคะ ตัวแหม่มเนี่ยทานยี่ห้อไหนไม่ค่อยเห็นผลเนาะจนมาทาน Balance Y ตัวเนี้ย เนาะทานตัวเนี้ยไปได้เจ็ดวันนะคะ อาการเนี่ยที่เรารู้สึกว่าจิ๋มตดมีกลิ่นเนี่ยมันลดลงมากเลยนะคะ ไม่อยากให้เพื่อนๆเชื่อนะคะ แต่ไปซื้อมาลองทานกันดูนะคะ